อีกหนึ่งคันครับเข้าทางเหมือนกันคันนี้ชี้ชัดให้ท่านผู้ชมได้อดีตเคยขี่มาก่อน คันนี้เป็น Ford Ranger ครับ Wildtrak ตัวก่อนเปลี่ยนโฉม Minor Change 3.2 ขับ 4 สีเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนี่คันนี้ ชุดแต่งมีฝากระโปรงครับตามสมัยนิยม ท่านซื้อไปท่านไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับมีโป่งให้ท่านเรียบร้อยนะครับ มันกินกันตรงนี้แหละเวลาจอดข้างๆกันแล้วมันกินกันตรงนี้ 3.2 6 Speed Automatic นะครับ คันนี้เป็นตัว Wildtrak เนาะนะครับมีโป่งหลังให้ท่านเรียบร้อยรถสีสวยครับ เท่าที่ดูมารถแบบนี้เขาไม่ค่อยบรรทุกกันเดี๋ยวจะดูให้ แห้งๆเดิมๆสวยๆนี่ งดงามงดงาม สวยครับกันชนสวยสีสวยสติกเกอร์ครบ นะครับด้านนี้ไม่มีรอยแสดงว่าไม่ค่อยจะบรรทุกอะไรกันมา สวยงามอยู่นะครับ ปีนดูหลังคาให้ท่าน หลังคาสวย roof rack ยังดีอยู่ นี่ งดงามคันนี้สวยนะครับ เส้นสายดีสีดีนี่เคาะตามแบบเหมือนรุ่นพ่อเราอะ บ้องบ้องเลยนะเสียงป้องเช็คสีสีป้องเลย นะครับ โดยรวมมีเสน่ห์คันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ โดยรวมมีเสน่ห์คันนี้ปี 2015ดูเครื่องกันหน่อย เปิดฝากระโปรงให้ท่านแล้วคันนี้ 2015 เดี๋ยวราคาเรามาว่ากันเราดูตรงนี้ก่อน เดิมๆนะครับคานแห้ง สวย ท่อมีเปลี่ยนมาแล้วนะครับน่าจะเปลี่ยนอินเตอร์มาหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เปลี่ยนท่ออินเตอร์มาแล้วซึ่งท่ออินเตอร์เนี่ยมันเป็นปัญหาของ Ford อยู่แล้ว ใครที่ติดตาม XO Autosport อยู่ก็จะรู้ว่าท่ออินเตอร์ พอถึงอายุของมันก็จะมีปัญหานะครับก็ต้องเปลี่ยนผมว่าเปลี่ยนแก้ไขจุดอ่อนของ Ford นะครับเป็นที่เรียบร้อยห้องเครื่องสวยเรียบร้อยครับมีชุดกระจังหน้ามีไฟอะไรเรียบร้อย สีสวยทุกอย่างสวย เครื่องไม่มีเยิ้มครับ ไม่มีไปเปลี่ยนเทอร์โบอะไรมาไม่มี standard หมด มีชิ้นนี้ชิ้นเดียวที่เปลี่ยนนะครับแก้ไขจุดอ่อนของรถ สวยงามไปดูด้านในกัน พอขึ้นมา เอกลักษณ์ ของเจ้า Wildtrak คือเบาะ นะเบาะจะพิเศษกว่า Ranger ปกตินะครับจะมีแถบสีส้มขึ้นมาคันนี้ น่าจะใช้งานมาพอสมควรที่พูดกันตามตรงนะครับเบาะเป็นแบบไฟฟ้าเนี่ย หัวแบบไฟฟ้าแผงประตูยังสวยอยู่ครับแผงประตูยังสวยอยู่ คันนี้เป็นก่อน minor change บอกท่านผู้ชมตรงๆ Wildtrak ตัวแรกก่อน minor change จะพิเศษแบบนี้ครับ จะเป็นแอร์ดิจิตอลมีดิจิตอลอยู่ด้านในแบบนี้นะครับแต่ว่าตัว จอยังเป็นจอเล็กอยู่แสดงผลได้ไม่เยอะนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับพวงมาลัยก็ผ่านศึกสงครามมาพอสมควรอันนี้ก็เรียนให้ผู้ชมกันตามตรงรถวิ่งมา 98,255 ครับ 98,255 กิโลเมตร ข้างในหลังคาสวย เบาะคนขับมี การใช้งานหรือขับบ่อยนะครับเยอะ ส่วนเบาะคนนั่งก็ น้อย ไม่ได้เยอะนะครับผมมั่นใจว่าคันนี้เบาะหลังน่าจะใส
ใส่พี่
เบาะหลังกิ๊กเพราะส่วนใหญ่รถกระบะพวกนี้เป็น double cab ส่วนใหญ่จะคู่หน้าจะใช้เยอะนะครับ มันเกิดมาใช้งานอะต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับมันเกิดมาใช้งานถ้ามีกระบะ แบบนี้แล้วใหม่กิ๊บเลยเนี่ย อันนี้ก็อาจจะเป็นรถที่ไม่ค่อยได้ใช้งานส่วนใหญ่คนที่ใช้กระบะแบบนี้ก็จะเป็นอาชีพแบบพวกโฟร์แมนใช่ไหมวิ่งตรวจงานอะไรกันนะครับคราวนี้เป็นแบบขับ4 auto นี่มีขับ4เกียร์ automatic ขับ4 2 high 4 high 4 low นะครับ ใช้ได้อยู่ทุกระบบกระจกข้างเป็นหูพับเรียบร้อยนะครับพับได้เรียบร้อยคันนี้ผมเคยขับอยู่ คือเอาง่ายๆตัวเก่าตัวใหม่ดีไซน์ด้านใน ห้องโดยสารเหมือนกันหมดยกเว้นคอนโซลที่เปลี่ยนไปตัวใหม่จะมีจอใหญ่ขึ้นนะครับมีลูกเล่นเยอะขึ้นสามารถปรับแอร์ ได้ผ่านทางหน้าจอเลยนะครับ ระบบเกียร์เป็น automatic ผมผลักมานี้ไม่มีกระตุกนะผลักไปที่ N ไม่มีกระตุกนะครับ R ไม่มีกระตุกนะครับ P ไม่มีกระตุกนะครับ ผลักมา ไม่มีอะไรปกติหมดน้ำมันหมดครับ น้ำมันหมด สิ่งที่แก้ไขตรงนี้คือรถต้องไปเคลียร์โค้ดนะครับในเรื่องของถุงลมบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ มีโค้ดถุงลมขึ้นแก้ไขเดี๋ยวทาง Top 10 จัดการให้ไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ แน่นอนใครขับฟอร์ดนะครับ มันเป็นรถกระบะแบบพรีเมียมใหญ่โอโถง ถ้าใครไม่เคยขับคันใหญ่ๆมาก่อนอาจจะใช้ยากนิดนึงนะครับแต่พวงมาลัยก็ตามสไตล์รถอเมริกัน ก็จะไม่ได้เบาหวิวเหมือนรุ่นใหม่ อันนี้รุ่นแรกจะเป็นแบบนี้นะครับยังหนักอยู่ แต่ก็ไม่ได้หนักมากนะครับก็จะเป็นพวงมาลัย power ปกตินี่แหละนะครับ ท่านผู้ชมบางท่านสอบถามเข้ามาเยอะในเรื่องของการซื้อรถกับเต็นท์รถนะครับ บอกว่าการซื้อรถกับเต็นท์รถนั้นไม่ค่อยน่าไว้วางใจ ซื้อรถจากคนที่ ใช้จริงๆแบบตรงๆ direct จะดีกว่า ท่านมองแบบนั้นเนี่ยนั่นคือการมองแบบยุคโบราณครับนั่นคือการมองแบบยุคโบราณยุคสมัย 20 ปี 25 ปีที่ผ่านมา ซึ่งไม่มีระบบโซเชียลแบบปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการขายในแบบยุคเก่าจะสามารถค่อนข้างที่จะเจอเต็นท์รถที่เขาเรียกว่ามิจฉาชีพได้ ปัจจุบันมันมีโซเชียลเน็ตเวิร์กขึ้นมา มันสามารถ ทำให้เต็นท์รถเหล่านี้ ที่เคยเป็นมิจฉาชีพมันต้องสลายตัวครับ เพราะมันทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว ปัจจุบันเต็นท์รถปัจจุบันผมกล้าพูด ไม่กล้าบอกว่า 100% แต่บอกว่า 90% แล้วกันเนาะเอาเป็นกลมๆ 90% ไม่มีใครโกงแล้วครับ เพราะโกงครั้งเดียว ชิปหายกันทั้งคณะนะครับจะเปิดกิจการต่อไม่ได้เพราะอย่างนี้พลังโซเชียลเวลาเขาไปกระหน่ำเต็นท์แต่หรือใครที่ทำไม่ดีเนี่ยก็สามารถปิดกิจการได้เลย เพราะฉะนั้นตรงไปตรงมาได้มายังไง ดีบอกดี ไม่ดีบอกไม่ดี ตรงไหนไม่ดีก็ต้องเก็บ ถูกไหมเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ ท่านเลือกคิดได้เลยว่าการซื้อรถกับเต็นท์ไม่ดี เปลี่ยนความคิดสมัยซื้อรถกับเต็นท์ดีครับ ดีซื้อได้เหมือนกัน ท่านจะซื้อผ่านเจ้าของโดยตรงก็ไม่ว่ากัน หรือท่านจะซื้อกับเต็นท์ก็ไม่ว่ากันเหมือนกันครับ ข้อดีของเต็นท์คืออะไรรู้ไหม คือเวลาท่านจะซื้อท่านเงินไม่พอ ท่านสามารถจัดไฟแนนซ์ท่านต้องจัดไฟแนนซ์เขาสามารถ ทำให้ท่าน ซื้อรถได้ง่ายขึ้น สามารถช่วยเหลือท่านในเรื่องของการเงินในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ให้ได้ยอดที่เพิ่มขึ้นท่านใช้เงินสดในการวางดาวน์รถน้อยลง นั่นคือข้อดี ถ้าท่านซื้อตัวต่อตัวกับ ทางเจ้าของรถ อันนี้ก็อาจจะต่อรองได้เช่นกันนะ แต่อาจจะต้องเหนื่อยท่านน่ะ ถูกไหมเขาก็เป็นตัวกลางแล้วเต็นท์เดี๋ยวนี้เขาอยากขายครับ ปัจจุบันเศรษฐกิจแบบนี้กำไรก็น้อย เอากำไรน้อยๆ ส่งรถออกไปให้ไว นั่นคือกำไรของท่านผู้ซื้อท่านผู้บริโภคแล้วนะ อันนี้ผมมองว่าการซื้อรถเต็นท์ไม่มีผิดครับ ซื้อได้ แต่ถ้าท่านยังไม่เก่งเรื่องรถ ไม่ได้อินกับเรื่องรถก็อาจจะหาผู้เชี่ยวชาญไปด้วย หรือหาเพื่อนท่านไปด้วยแต่เดี๋ยวนี้เขายินดีให้ตรวจสอบแม้กระทั่งขับรถไปขึ้นห้อยนู่นนี่นั่นปัจจุบันมันไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงแล้วก็เลือกซื้อรถกับเต็นท์ที่มีการรับประกัน อย่างเต็นท์ท็อป 10 เองเขาก็มีการรับประกันในหลากหลายเรื่องนะครับ อยู่ที่ท่านเข้ามาต่อรอง หรือท่านอยากจะให้มันปรับปรุงสมรรถภาพรถยังไง เดี๋ยวลองถอยหลังมา ตรงไหนไม่ชอบใจอย่างสมมติถ้าผมเป็นท่านผู้ชมแล้วผมอยากได้ Wildtrak คันนี้ สิ่งที่ผมจะบอกท็อป 10 โอเค เครื่องยนต์ผมไม่ติ ช่วงล่างผมไม่ติ ผมบอกงี้นะ เครื่องยนต์ผมไม่ติ ช่วงล่างผมไม่ติ ผมติอย่างหนึ่งคือหนึ่งคือผมจะให้ท็อป 10 เปลี่ยนฟิล์มให้ผมบานหน้า เพราะฟิล์มบานหน้า บานข้างคนขับเสียแล้วสองแผ่นนี้เสียแล้วครับ เป็นร่อนเป็นลอนตรงนี้เสียแล้วนะครับอันนี้เสียแล้ว นะครับผมจะได้เปลี่ยนฝั่งนี้ก็เสียเอางี้ผมจะให้ Top 10 เปลี่ยนฟิล์มรอบคันให้ผมใหม่อันนี้ข้อแรกอันนี้ข้อแรก2พี่เจ้าของเต็นท์ Top 10 เขาบอกผมว่าข้างในเนี่ยเดี๋ยว clean ให้ใหม่หมดนะครับแน่นอนการซื้อรถที่นี่น้ำมันเต็มถังฆ่าเชื้อโควิดอะไรเต็มระบบแต่ฟิล์มเนี่ยขอได้เลยครับ ถ้าท่านดูแล้วมาจากโก้ท่านจะซื้อคันนี้ ผมว่าเดี๋ยวท่านมาดูเขาเปลี่ยนฟิล์มให้ท่านละ อันนี้ฟิล์มเพราะรถคันนี้เพิ่งมา เพิ่งเข้าเลยนะครับมีเปลี่ยนฟิล์มอะไรให้สวยทำภายในให้สวยปุ่ม multifunction นี่ ซื้อของเก่าคงใช้แต่รถจริงๆอ่ะปุ่มไม่มีลอกเลยอ่ะ ปุ่มไม่มีลอกเลย ปุ่มไม่มีลอก นี่เครื่องเงียบมากเลยไหม นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านหากระบะ Wildtrak 3.2 ข้อดีของมันคือแรงบิดดีขับเคลื่อน4ล้อเหมาะสำหรับการขับขึ้นเขาลงเขาเหมาะสำหรับอาชีพที่ทำอาชีพก่อสร้างใช่ไหมอาชีพก่อสร้างอาชีพ หรือภูมิประเทศท่านบ้านท่านอยู่บนภูเขาต้องใช้รถแบบนี้เหมาะสมมากคันนี้โอเคเลยในเรื่องของราคาคันนี้ท่านผู้ชมฟังมายืดยาวแล้วราคาเท่าไหร่ คันนี้ราคาอยู่ที่ 558,000 บาทครับ 558,000 บาทย้ำอีกครั้งนะ 558,000 บาท ไม่แพงท่านได้ 3.2 นะครับท่านคิดอย่างนี้ก่อนท่านได้เครื่องยนต์ 3.2 ลิตร แรงบิดมหาศาล ขับเนี่ยยังกระจรวดเลยนะครับ วิ่งนี่ตอบสนองคันเร่งท่านตลอดเวลานะครับไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้นะครับ ความสำคัญตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดท่านอยากจะผ่อนเบี้ยน้อยหอยน้อยแน่นอนท่านสามารถผ่อนได้ถึงสูงสุดถึง84งวดนะครับถ้าท่านเลือกผ่อน48งวดก็อยู่ที่ 13,300 บาทถ้าท่านผ่อนที่60งวดก็จะอยู่ที่ 11,400 บาท72งวดอยู่ที่ 10,700 บาท84งวดอยู่ที่ 9,500 บาท โอ้โหผ่อนหลักพันน่ะ โอเคผ่อนนานหน่อยดอกเบี้ยอาจจะเยอะนิดนึงแต่ เราสบายอะ รถก็อยู่กับเรานานๆเราสามารถหาเงินมาหากับมันได้นะครับแน่นอนฟรีทุกเรื่องนะครับค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีการต่อภาษีฟรีพรบฟรีการโอนกรรมสิทธิ์น้ำมัน1ถังจากรถฟรี ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับฟรีฆ่าเชื้ออบโอโซนโควิดให้ท่านได้เรียบร้อยมั่นใจในการใช้รถคันนี้ได้เลยระบบเบรกโอเคคันเร่งโอเคนะครับพวงมาลัย ทุกอย่างโอเคหมดมีเก็บงานนิดหน่อยมีเก็บงานนิดหน่อยรถเพิ่งเข้ามาวันที่เรามาถ่ายทำนะครับรถเพิ่งเข้ามาอย่างที่โก้บอกย้ำท่านผู้ชมอีกหนึ่งครั้งนะครับ Top 10 Garage สโลแกนเขาก็บอกอยู่แล้วรถสวยคุณภาพดีไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนู่นนี่นั่นเขาบอกเราอยู่แล้วเรามาวันนี้เรามาพิสูจน์จริงๆครับว่าเขา เกือบชนเหมือนกันนะ <laughs> มาพิสูจน์ว่าเขาดีอย่างที่เขาพูดจริงหรือไม่ แล้วโก้ก็เป็นตัวแทนท่านผู้ชมในการมาทดสอบในการ รีวิวรถในครั้งนี้นะครับ ถือว่ารถคันนี้โอเค โอเค ไม่โอเค คือฟิล์มรอบคันต้องเปลี่ยน แล้วก็ clean ทำความสะอาดภายใน ซึ่งอย่างที่บอกเดี๋ยวเขา clean แน่ๆนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นู่นนี่น่ามี warranty ให้ท่านได้ ท่านมาพูดคุยกับเต็นท์เชื่อผมเถอะ มาพูดคุย อยากได้อะไร อยากจะแต่งตรงไหน อยากจะถอดอะไรอะไร ที่นี่ จัดการให้ท่านได้หมด สมดั่งใจท่านทุกอย่าง ขอให้ท่านมาดูท่านชอบจริง รักจริง สตุ้งสตางค์ท่านไม่พอ ท่านมาพูดคุยกัน ที่นี่พร้อมที่จะดูแลและให้บริการท่าน แบบไม่มีอิดออดนะครับ